1ความลับสร้างเงินหลักล้านใน 7 เดือน คุณอยากรู้ไหมคะ วันนี้นะคะโค้ชยูริจะมาบอกวิธีสร้างเงินหลักล้านด้วยเวลาสั้นๆ แค่เพียง 7 เดือนหลายคนมาทำออนไลน์ ต่างก็สงสัยนะว่ามีวิธีไหนที่จะสร้างรายได้หลักแสนหลักล้านได้จริงนะคะ วันนี้มี1ความลับที่ไม่มีใครบอกคุณค่ะ ความลับนั้นก็คือ การที่คุณนะคะลบโปรแกรมสมองค่ะ ที่คุณถูกโปรแกรมมาจากงานประจำทั้งหลายนะ ว่าการทำงานกว่าจะได้เงินน่ะ มันต้องใช้เวลา มันต้องผ่านความยากลำบาก แล้วได้เงินคุณก็ได้แค่เดือนละรอบเท่านั้นนะคะ วันนี้สมองของคนเราทำงานเหมือนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ คือเราจดจำนะคะ สิ่งที่เราเรียนรู้มา ถ้าคุณไม่เข้าไปลบโปรแกรมสมองเดิมๆนะคะ สมองก็จะจดจำและดึงชุดข้อมูลเดิมๆออกมาเท่านั้น แต่วันนี้ค่ะ ถ้าคุณรู้ความลับนี้ คุณสามารถเข้าไปลบชุดโปรแกรมสมองเดิม แล้วใส่ความเชื่อความคิดแบบใหม่ๆเข้าไปได้นะคะ มันถึงจะทำให้คุณเห็นความเป็นไปได้ในการสร้างเงินหลักแสนหลักล้านได้นั่นเองค่ะ แล้ววันนี้ถ้าคุณอยากรู้วิธีการนะ ในการลบโปรแกรมสมองเดิมๆ และใส่โปรแกรมสมองใหม่เข้าไป โค้ชยูริมีคอร์สสอนรวยด้วย mindset เศรษฐีนะคะ คอร์สที่จะทำให้คุณนะ เข้าไปลบความเชื่อแบบเดิมๆนะ หรือว่าสิ่งที่คุณติด สิ่งที่คุณถูกสอนมาแบบเดิมๆนะคะ แล้วก็โปรแกรมสมองและตั้งเป้าหมายใหม่ในแบบที่คุณต้องการค่ะ คอร์สนี้บอกเลยว่ามีนักเรียนได้ผลลัพธ์ไปต่อยอดสร้างรายได้หลักแสนและหลายๆแสนต่อเดือนมาหลายคนแล้วค่ะ ถ้าคุณสนใจนะ ทักมาได้เพื่อขอราคาพิเศษ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 5,900 บาทค่ะ จากราคาเต็ม 8,900 บาท ทักมาได้ที่ Line @coachyuri นะคะ แล้วเราเจอกันในคอร์สค่ะ วันนี้โค้ชไปก่อน บ๊ายบาย